พี่หนุ่มเนี่ยยังไม่กลับมาเลยนะทุกคนเจอไหม เฮ้ยอะไรวะ กี่โมงแล้ววันเนี่ย เอ้า ทุกคน ตีหนึ่งสี่นาทีแล้วนะ เฮ้ยพี่หนุ่มไม่ยังไม่กลับมาเลยวะ จัน
อืม
จัน พี่หนุ่มหายวะ
อืม ใครหาย
พี่หนุ่ม เนี่ยพี่หนุ่มหายไปไหนวะ
อืมไม่รู้อ่ะ
พี่หนุ่ม
ต้องไปไกลแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับ
ลองโทร
ผมดิดนะครับ ซึ่งใครเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปของผมเป็นหนแรกนะทุกคนก็อย่าลืม subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยก็เดินมาค่อนข้างที่จะเย็นหน่อยนะทุกคนแล้วก็พามาในป่าผืนใหม่นะซึ่งป่าที่ผมยืนอยู่เนี่ยเป็นป่าเต็งรังทั้งหมดเลยนะครับทุกคนแล้วก็วิวเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยนะแล้วก็เราต้องขึ้นบนยอดเขาขึ้นมานะแล้วก็วันนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะไปแคมป์กันตรงไหนนะซึ่งผมเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะผมเนี่ยให้อาจารย์เชนนำทางมานะครับผม
ครับครับผมสวัสดีครับน้องเชนจากช่องลองดูโอเคครับวันนี้จะพาน้องดิดเนี่ยไปยังสถานที่เก่าของผมนะฮะก็จะอยู่บนยอดเขาป่าเต็งรังเลยนะครับ
อืม
ก็ตรงนี้นี่ช่วงนี้เนี่ยผมไม่ได้เข้ามานานนะก็น่าจะสี่ห้าเดือนแล้วนะครับ
อืม ครับผม
แถวๆนั้นก็จะมีลูกไม้อยู่นะก็จะ
อ่า
ครับผม
ชวนดิดแล้วก็พี่หนุ่มนะ
ครับผม
ครับผม
ไปชมบรรยากาศแล้วก็ไปดูว่าสัตว์จะมากินหรือเปล่าลูกไม้แถวนั้นนะ
ครับผมก็วันนี้มีพี่หนุ่มอีกคนหนึ่งครับ
สวัสดีครับผมหนุ่มคนรักเด็กนะครับผม
ครับผมเด็กเยอะด้วย
เยอะ
ก็วันนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ ป่าเต็งตรงนี้เนี่ยคือไม้ต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยมันผลิใบออกมาใหม่แล้วก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะทุกคนแล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะที่ผมเนี่ยกำลังหาทำเลในช่วงหน้าฝนนะคือ
เขียวขจี
ครับผม
ถ้าหน้าฝนขึ้นมาเนี่ยผมก็คิดว่านะครับทุกคนจะมาหาซ้ำทำเลแถวนี้นะครับเพื่อเป็นที่พักนะครับผมเพราะช่วงหน้าฝนเนี่ยมันเนี่ยหาแหล่งน้ำค่อนข้างที่จะง่ายกว่าช่วงหน้าแล้งนะคือเราก็เอาจาก
ครับผม ครับ
ฝนเนี่ยน้ำที่ตกมาจากฟ้านะครับเราก็มากองไว้นะครับเพื่อเป็นการใช้ของพวกเรานะโอเคยังไงเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางไปก่อนนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับไป
น้ำฝน อืม แล้วตรงนี้ถึงแล้วเว้ย
ตรงเนี้ย
ใช่
เนี่ย
ตรงนี้เป็นจุดเก่า
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
ที่อาจารย์เคยมาเหรอ
ใช่ใช่
อ๋ออันนี้อันนี้คือ
ใช่ที่ทำไว้
ที่ทำไว้ใช่ไหม
อืมพอดีเลยไม่ต้องทำใหม่ละ
ก็ผูกเบรผูกเบรได้พอดีเลยเนี่ย
มุม ใช่มุมนี้หนึ่งสองสามคนพอดีเลย
โอเคมาตรงนี้แหละ
อ่ะ อ่ะ อะไรพี่ทำยังไงอะ
อ๋ออาจารย์ตรงนี้เนี่ยอาจารย์เป็นรอยเก้าของอาจารย์ใช่ป่ะ
ฮะ ใช่ครับผมตรงนี้เนี่ยเป็นรอยเก้ามาสามครั้งมาคนเดียวตลอดนะ
อ๋อ อืม ตรงเนี้ยนะ
ใช่แล้วก็
ทุกคนตรงนี้คือเก่ามากแล้วดูจากร่องรอยนะคือไม่ได้ใช้งานมาหลายเดือนถ้าแบบรอยใหม่ๆเนี่ยคือมันจะมีพวกดินหรือว่า
อืม อ่า
การใช้งานที่ยังไม่เก่าอย่างนี้นะอาจารย์นะ
ฝน ใช่นี่ฝนตกมันทับลงมาไงอืม
อ๋อ
แล้วก็ตรงนู้นน่ะมันจะมีลูกลูกไม้อยู่
อ่า ตรงไหน
แต่ว่ามันโดนไฟไหม้หมดละ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ลูกไม้ที่ตกลงมา
ก็ตรงนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดของเขาลูกนี้นะทุกคนบริเวณที่เราอยู่นะอาจารย์นะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
นี่แล้วก็มาสามารถมองวิวได้เลยนะครับทุกคนนี่
อืม
นี่ ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ
ครับ
หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวพวกเราก็จะกางไฟชิ้นกันก่อนนะอาจารย์นะ
ใช่
ครับผม
ใช่
ต้องรีบกางไฟเช็ดก่อนเพราะว่าพระอาทิตย์ตกดิน
อืม ใช่ใช่ก็
มืดๆเนี่ยขี้เกียจทำอะไรเพราะว่าหาจับอะไรยาก
ใช่ใช่ก็เดี๋ยวพี่ๆหลายท่านบอกว่าทำไมเรามาแป๊บเดียวมืดคือ ช่วงกลางวันเนี่ยผมบอกเลยว่า
ร้อน
ร้อนมากทุกคนคือร้อนจริงๆเลยนะ
อ่า
เยอะ
ขนาดแถวบ้านเราเนี่ยสี่โมงห้าโมงเย็นนี่แดดนี่ยังเปรี้ยงอยู่เลยนะ
เปรี้ยงครับผม
ใช่ใช่
ใช่ แล้วก็เราเข้าในป่า พวกป่าไม้เต็งเนี่ยมันหาน้ำค่อนข้างที่จะยากนะพวกเราก็เลยต้องแบกน้ำมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับทุกคนแล้วก็ให้เพียงพอกับการใช้งานของพวกเรา
ใช่ครับ อย่างน้อยๆนี่คนละขวดครับ
ใช่ใช่
น้อยๆสุดละ
ใช่ก็ ถ้ามาไวเนี่ยพวกเราอาจจะแบบหน้ามืดได้นะทุกคนนะ
โอ้โห
ใช่ใช่อากาศ
คือ
ร้อนแบบ
ร้อนนะครับผมอากาศร้อน
อากาศร้อนใช่
สี่สิบสององศาเ
ครับผม
อ่า
ออ
พวกเราเลยก็ตัดสินใจว่า
พอๆกับทะเลทรายอะอะ
อ่าใช่ใช่พวกเราเลยตัดสินใจว่ามาแบบให้ช่วงที่แบบแดดจางๆลงหน่อยนะ
อ่าจางๆลงหน่อย
แดดอ่อนหน่อย
ใช่ใช่โอเคครับทุกคนเดี๋ยวยังไงก็จัดเตรียมที่พักกันก่อนดีกว่า
ครับผม ครับ ดูดิ
ถูกว่าจ้ะ
มา
ถูกว่าไม่ผิด
คิดยังไงเนี่ย
ผิดหรอก เออกลางเนี่ยถูกแล้ว
ถูกแล้วดู
เออเมาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเมาเมาเด็กแน่เลย
อืม มันเป็นอย่างนั้น
อืมเป็นอย่างนั้นแหละ เด็กมันน่ารักอ่ะ
อือหือเด็กมันน่ารักอีกดูสิ
เด็ก อ้อนเก่ง
อือหือสุดยอดเลยทุกพี่กู
มาเลยอาจารย์ อาจารย์
เกรนไมเกรนอีกแล้ว ลูกพี่
นู่นพ่อจะฟังหน่อยหน่อยดิ
เอาอย่างนี้เลยเหรอเพื่อนรัก
เฮ้ย มาอย่างนี้แล้วจะเอายังไงวะ
โหดเกิน
อืมปลุกไปอย่างโหดมีด้วยเกิดมาเพิ่งเคยได้ยิน
แค่น้ำพุนั่นเหรอ
ปลุกเลยอย่างโหดเพิ่งเคยได้ยิน เอ้ย ได้ไหม
ประมาณนี้เลยนะทุกคน นี่ระหว่างที่เราผูกไปนะมีฟ้าร้องมาสองรอบนะทุกคน
แข็งแรงแน่นอน ครับผม
ก็ผมเหมือนที่บอกตลอดนะคือป่าเนี่ยอะไรก็เป็นไปได้นะ
ครับผม
บางทีเนี่ยฟ้าไม่ร้องเลยนะแต่ฝนเนี่ยดันตกบางที
ครับ
ฟ้าร้องแทบตายฝนไม่ตกก็มีหลายครั้งแล้วนะ
ครับผม
นี่แล้วก็ส่วนมาดูฝั่งนี้นะครับ อาจารย์ของเราเนี่ยกำลังก่อไฟนะครับนี่ก่อไฟอันนี้เนี่ยอาจารย์ ก่อเกือบเป็นชั่วโมงแล้วนะครับทุกคน
ครับสองชั่วโมงแล้วครับ
อ่ามันเป็นเพราะอะไรอ่ะเพื่อน
เป็นเพราะไม่มียางในรถครับมีแต่ยางนอก
อ๋อช่วงนี้ไม่ค่อยมีไฟในตัวนะ
ไม่มีครับผม
<laughs> ทำไมมันเป็นเพราะอะไรอ่ะเพื่อน
มันเป็นเพราะว่าช่วงนี้ขาดปัจจัยหนึ่งอย่างฮะ
อ๋อ
ปัจจัยนั้นสำคัญต่อชีวิต
อ๋อเป็นอย่าง
เลยไม่มีไฟ
อ๋ออย่างนั้นอีก
อืม อืมไม่รู้ใครทำให้เป็นอย่างนี้
อืม อืมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวยังไงก็ก่อไฟติดปุ๊บเนี่ยพวกเราก็จะมาประกอบอาหารกันกินเลยนะครับผม
ครับ เอ้ยจะดีเหรอ
เอาเลยลุยแบบรีบๆเลย
รีบๆเลยเหรอโอ้โหรีบไปไหนแล้ว
อืม เดี๋ยวให้อาจารย์ตั้งหม้อข้าวเลยเพื่อน
ครับได้ครับ
อืมโอเคเดี๋ยวพี่หนุ่มเนี่ยเป็นหน้าที่พ่อครัวนะครับในวันนี้ฮะพี่หนุ่มบอกฮะ
ใช่ใช่ใช่ผมทำอะไรครับผมผมนี่ เป็นแต่ต้มใบกระเจี๊ยบอะไรเงี้ยได้อยู่นะครับผมหรือหรือไม่กวนใบกระเจี๊ยบถนัดแบบนั้นมากกว่าถนัดอาหารกะเหรี่ยงแบบบ้านนอกบ้านนอกนะครับผม
อืมอืม อื ม อืมนี่เหรอปลาพี่หนุ่มย่างเลย
อ๋อเออเว้ย
แต่ที่เหลือผมจัดการเอง
ลืมไปว่าเราเอาปลามาด้วยนี่ปลายี่สกนะครับผม
ใช่
ดูปลายี่สกของเรา
นี่
one two three แน่
นี่ คือวันนี้เราเอาปลาสดมาเลยนะทุกค
อ้าว
<laughs> ครับผม
นเพิ่ง
ขึ้น
ไปยิงมาได้วันนี้เองนะครับ
ใช่ใช่อันนี้ฝีมือน้องดิดยิงได้นะครับปลายี่สกนะครับผม
นี่ ครับผมตัวนี้เป็นผมเป็นคนยิงได้นะ
ครับ
พอ ปลาตัวใหญ่เนี่ยพี่หนุ่มเอาไปกินคนเดียวนะครับทุกคนคือมีหลายบ้านนะเขาก็แบ่งคนอื่นบ้าง
ผม ใช่ครับผมมีทั้งสี่บ้านนะ
ชอบของใหญ่ครับ
อืม
ครับผมโหเวลาผมไปยิงปลาต้องยิงให้ได้เยอะๆอย่างอย่างต่ำๆเลยต้องสี่ตัวนะครับ
เอ่อ เอ่อถ้าตัวที่ใหญ่ที่สุดอะต้องให้บ้านไหน
อ่า
อ๋อ
บ้านแรก
พูดออกสื่อไม่ได้
ก็
เป็นอย่างนี้นี่เอง
โอเค ทุกคนเดี๋ยวยังไงก็มาดู
โอ้เฮ้ย เดี๋ยวมันก็หักอีก
ที่สูงมันได้ยินชัดนะ โอเค ไปเราไปย่างปลาดีกว่า
อ้าวทำอะไรวัยรุ่น
เหรอ
ทำอะไรครับ
เราจะกินข้าวกันแล้วเนี่ยเราหิวข้าวใครใช้ติดดาวนะอาจารย์
อ๋อจะกินแล้วเหรอ โอ้ยมันหิวข้าวกันไวแท้
เอ้าไม่ได้เจอหน้าเด็กเลยหิวข้าวบ่อย
อ๋ออาจารย์ทำอะไรครับอาจารย์
อยู่ข้าวครับ
อ๋อกับข้าวสุกหมดแล้วเหรอเพื่อน
เย้
ครับผม
อ๋อ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วฮะ
โอเคต่อไปก็จะกินข้าวแล้วนะครับทุกคนนี่
กินข้าวครับ
มามามา
วันนี้เนี่ยเมนูเนี่ยเยอะไหมพี่หนุ่ม
เมนูเยอะครับวันนี้เยอะเลย
ไม่
อืม
ครับ
เยอะไม่เยอะได้ไงอ่ะเราไปจิกของเขามา
ก็ เราไปเป็นรักของเขามากินื
อืม อ มก็วันนี้เนี่ยพิเศษนะจะมีปลาแซลมอนให้เรากินด้วยนะ
แซลมอน
อืม
นี่ทุกคน
มีปลาแซลมอนด้วยนะ
นี่ปลาที่พี่หนุ่มย่างเองนะครับผมนี่
ย่างเองกับ
อืมใช่
มือครับ
ย่างกระทะก็ย่างไม่ได้
นี่ทุกคน
คิดคิดอยู่ใช่ไหม
โอ้
อืม
น่าทานมากเลยนะ
อืม
เหลืองอลามเลยนะอืม
นี่ คือพี่หนุ่มไปจับมาบนยอดไม้เนี่ยนะ
โอ้โห หักเลยด้วยพี่
ไม่ใช่เหรอเอามาไอไฟไหม้
หักแล้ว
อืม
เหลืองพอไอไม่ไม่ใช่แค่เหลืองพอดีไหม้พอดีพอดีนะครับ
อ๋อ โอเคครับทุกคนมามาทานข้าวกับพวกเราทั้งสามคนเลยนะครับก็นี่ก็อีกสองเมนูนะครับประมาณนี้นะมา
อืม วันนี้กินดำเยอะมากอะ
อืม
อากาศมันร้อนไง เกิดเสียนี่
อ่า โอ้ลมมานี่รู้สึกเย็นสบายเลยนะ
อืม ดึกๆคืนนี้ฝนอาจจะตกก็ได้นะ
อืมฝนตกก็ดีเลยพี่
อืม
กินได้พี่หนุ่มหมูทั้งนั้น
อืม
กินได้หมูทั้งนั้น
ขอมาแล้วใช่ไหม
เสียงอะไรพี่ มันเสียงสัตว์เดินอะ ได้ยินได้ยินไหมเมื่อกี้
เฮ้ยยังไม่ทันยิน
อืม
แต่ได้ยินนอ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 นบนเปลได้ยินที
เหรอ
อืม
มันไม่ได้กล้าเข้ามาแล้ว
อืม
<laughs> แต่ก็
มา
ไม่รู้เหมือนกันมันจะมา
อืม กล้ามาก็กล้าวิ่ง
อ้าว ต้องดูก่อนว่าสถานการณ์เป็นยังไง ถ้าตัวเล็กก็ไม่เป็นไร
อืม
จับย่างเลย แบบ
คือเราทั้งสามคนเนี่ยก็กินข้าวเสร็จแล้วทุกคนบอกเลยว่าบรรยากาศบนป่าเต็งแห่งนี้เนี่ยลมเนี่ยพัดตลอดเวลาเนี่ยคือเย็นสบายมากแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมบอกว่าจักจั่นเนี่ยเยอะมากเลยนะทุกคนคือบินเนี่ยรอบตัวผมเนี่ยเต็มไปหมดนะแล้วก็นี่เจอไหมทุกคนนี่
มันชอบมาก
มันบินมาชนหน้าผมนะเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวดูดิเนี่ยมาอีกตัวหนึ่งละอยู่ข้างล่างผมเนี่ยดูดิ
อ๋อแอะอ๋อแอะอ๋อแอะเราก็นึกว่าตัวอะไร
เต็มไปหมดเลยนะเดี๋ยวไปแล้วดูดิ เนี่ยบินเนี่ย
อืม
ใส่ดูไฟชีตของพวกเรานะเต็มไปหมดเลยนะ
มันตามแสง เอ้ยมันตมัน มันตามแสงไฟเปล่า
ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนนะดูดิเต็มไปหมดเลยเอ้ย
โอ้ยโอ้ยชนหน้า
อุ้ยเนี่ยนะมาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่นี่
โอ้โหดื้อจริงเรา
มาอีกแล้วครับนี่
มันก็แค่มาอย่างเดียว
เออ
อืม
มันยังไม่ไปเลย
คือ ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นแหล่งรวมของจักรจั่นเลยนะพี่หนุ่มนะคือ
ครับผม
อืม
เยอะมากเยอะจริงนะทุกคน
พอตอนเช้ามันจะแว้
<laughs> ร้องนกฮูกเลยนะ
เออโอ้โห
อืมโอเคหลังจากนี้เดี๋ยวพวกเราทั้งสามคนก็จะขอตัวพักผ่อนกันแล้วนะครับในบรรยากาศ
ครับผม
ป่าเต็งลางแห่งนี้นะครับแล้วก็ทุกคนดูตรงนู้นเลยเนี่ยคือ ช่วงนี้เนี่ยพระจันทร์เนี่ยเต็มดวงนะแล้วก็
อ๋อลืมไปถ้าเราส่องมันจะไม่เห็นเข้าไปอีก
แดงแป๊ดเลยนะตรง ใช่ใช่คือมันแดงแป๊ดเลยนะแต่เวลาอยู่ในกล้องโกโปรเนี่ยมันอาจจะดูไม่แดงไม่ได้แดงเหมือนที่เราเห็นนะพี่หนุ่มนะ
ครับผมไม่ไม่เหมือนสายตาเห็น
เนี่ย ใช่ดูเลยแดงขนาดนั้นเลยนะโอเคมาพักผ่อนกันดีกว่านะครับผม
ครับ
ถ้าเสร็จเนี่ย
หนังตาย่อนใช่ไหม
นางตายย้อน
โอ้
เราจะย้อนไปไหนยังไม่แก่เลย
อืมอันนั้นมันหนังตาเหี่ยวแล้ว <laughs> ตาแก่
อ่า
<sighs> โอ้
อืม
โหอากาศนี้นี่จริง
อืมดีตรงที่ลมมันพัดมาแบบสบายสบาย
ๆอืม พัดแบบพอดีพอดี
แต่ถ้าอยู่บ้านนี่อบอ้าวอ่ะไม่ไหว
โอ้ ถ้าอยู่บ้านนี่นอนไม่หลับหรอกจริง
อืม ต้องติดแอร์
ๆอืมแอร์เราก็มีน่าจะ
สัก สี่ห้าตัวเนี่ยจักรจันทร์นี่
ไม่เห็นเขาว่ากินพี่ไม่เคยกินสักทีอืม
นะพี่ต้องลองจับกินสักตัวหนึ่งละ
เอา หน้าตามันยังไงก็ไม่รู้
น่ารักใช่ไหม
น่ารักใช่แต่
ไม่
แต่เสียงร้องมันก็ น่ารักนะถ้าร้องน้อยๆถ้าร้องเยอะๆก็ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่อืม
อือฮึ อ้าวตัวหนึ่งก็คนละ L สอง L อ่ะโอ้น่ารำคาญอยู่นะ
อืม
อ้ายนอนแล้วนะ
อืม
สบายง่ายนะ
ใช่ใช่อากาศ
ร้อนๆเกินไปก็เป็นไข้ได้
ใช่
เย็นเกินไปก็ไม่สบายได้เป็นหุ้งเป็นหวัดโอ้อะไรวะเนี่ยชีวิต หาความเพียงพอเอ้ยพอเพียงไม่ได้
อืม
มันจะสมดุลก็สมดุลไม่ได้เออ
ทุกคนครับตอนนี้เนี่ย ผมตื่นมากลางดึกเลยนะครับแล้วก็บรรยากาศโดยรอบเนี่ย คือมองเห็นเกือบทุกอย่างนะแต่กล้องโกโปรเนี่ยมองไม่เห็นนะ ก็ผมไม่รู้ว่าพี่หนุ่มไปไหนนะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย นี่นะครับทุกคน ห้าทุ่มสี่สิบสามแล้วนะครับทุกคน ก็มีอยู่แค่อาจารย์เชนคนเดียวนะที่ยังนอนหลับไปเลยนะอาจารย์เชนเนี่ยหลับอยู่ตรงนี้เลย นี่ อาจารย์เชนหลับไปแล้วนะครับ พี่หนุ่มเนี่ยดูดิ ไม่อยู่นะไม่อยู่เปนะ พี่หนุ่มเนี่ยไม่อยู่เปไม่รู้ไปตรงไหนนะ เนี่ยทุกคนเจอไหม ในเปเนี่ยไม่มีพี่หนุ่มอยู่เลย คือไม่รู้ว่าเขาไปไหนนะเดี๋ยวยังไง ผมเนี่ยก็จะนั่งรอ ดูว่า พี่หนุ่มคนนี้เขาไปไหนนะคือในป่าแบบนี้เนี่ย เราก็ต้อง เฝ้าระวังหรือว่ารอดูคนที่มาแคมป์กับพวกเราด้วยนะเดี๋ยวยังไงผมจะรอพี่หนุ่มสัก สิบนาทีหรือว่าสิบห้านาทีแล้วถ้า ไม่กลับมาอีกเนี่ยเดี๋ยวผมจะเรียกอาจารย์เนี่ยออกไปตามหานะทุกคน โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมก็จะขอตัว นอนรอก่อนนะครับเพราะผมเนี่ยง่วงมากเลยนะเพราะ ผมเนี่ยตื่นสลืมสลือนะคือปวดเยี่ยวนะทุกคน ก็เลยออกไป เข้าห้องน้ำแถวๆนี้นะแล้วก็มาไม่เจอพี่หนุ่มนะ เฮ้ย ทุกคนตอนนี้ผมเนี่ยเผลอหลับไปนะผมตื่นมาอีกรอบหนึ่งเนี่ย พี่หนุ่มเนี่ยยังไม่กลับมาเลยนะทุกคนเจอไหม เฮ้ยอะไรวะ กี่โมงแล้ววันเนี่ย เอ้า ทุกคน ตีหนึ่งสี่นาทีแล้วนะ เฮ้ยพี่หนุ่มไม่ยังไม่กลับมาเลยวะ ไปไหนวะจัน จัน จัน จัน
อืม
จัน พี่หนุ่มหายวะ
อืม อืมใครหาย
พี่หนุ่ม เนี่ย ตอนเนี้ย ห้าทุ่มสักครึ่งอะกู ตื่นขึ้นมาแล้วก็กูเออไม่เห็นเขาอันนี้แม่งตีหนึ่งสี่นาทีแล้วเนี่ย
อืม
เขายังไม่กลับมาเลยเนี่ย
อืม อืมเดี๋ยว อืม
ลองไปดูดิพี่หนุ่มไปไหนวะ
อืม
จริงๆเนี่ยพี่หนุ่มหายหาไม่เจอเลยเนี่ย
อะไรวะเนี่ย อืม กี่โมงแล้วเนี่ย
ตีหนึ่งแล้ว
อืม
จริงๆตีหนึ่งแล้ว
อืมตีหนึ่งสี่นาที
อืม
อืม
พี่หนุ่มหาย
หายไปนานยัง
ก็ตอนกูตื่นมารอบแรกอะประมาณห้าทุ่มครึ่งอะ
อืม
แล้วไอ้เนี่ยตีหนึ่งแล้วอะเนี่ยยังไม่เห็นกลับมาเลย
อืมไป ไปไหนอ่ะ
เออไปไหนวะ
แล้วก็ไม่ได้บอกหรอ
อืม
ไม่ได้บอกหรอ
ไม่ได้บอกบอกอะไรยังไม่รู้เรื่องเลย ไปไหนวะเฮ้ย
ตอนนี้ดิดบอกว่าพี่หนุ่มหายนะ หายไปประมาณชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้อยู่
ประมาณหนึ่งนะครับผมชั่วโมงหนึ่งลงไปหาส่องข้างๆดูสิ
เออ ลองลอง
ลองเรียกดูอ่ะ
ไปไหนวะ ไปลองไปดูไปพี่หนุ่มหายไปไหนวะ
อืมไม่รู้อ่ะ
พี่หนุ่ม
ไม่ต้องไปไกลแล้ว
ลองลองมาดูอ่ะพี่หนุ่ม เฮ้ยหายจริงๆอาจารย์หาไม่เจอว่ะพี่หนุ่ม
ชั่วโมงหนึ่งเลยเหรอ
ฮะ
ชั่วโมงหนึ่งเลยเหรอ
เออประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้ว
อ๋อ ทำไมตื่นมาแล้วไม่ไม่ไม่บอกกล่าวอะไรเลย
ก็รอบแรกอะ ตื่นประมาณห้าทุ่มครึ่งอะ
อืม
เออก็คิดว่าเออเขาคงจะไปที่ไหนเออไม่เอะใจนี่แม่งดูอีกที ตีหนึ่งแล้วอะยังไม่กลับมาแคมป์เลย
อืม ส่องรอบๆดูอ่ะอืม ลองหาส่องรอบๆดูแต่ไม่ต้องไปไกลก็พอ
เออไปไหนวะ พี่หนุ่ม พี่หนุ่ม
ตอนนี้เนี่ยตะโกนดังขนาดนี้น่าจะเสียง ถ้าอยู่ใกล้ๆน่าจะได้ยินอยู่มั้ง
เออถ้าอยู่ใกล้น่าจะได้ยินอยู่
แต่แบงค์ไม่ได้อยู่ใกล้ ไปไม่ต้องไปไกล
พี่หนุ่ม ไปไหนวะ
คือมันตีหนึ่งแล้วนะเราจะตะโกนอย่างนี้ไม่ได้นะ แล้วก็ออกไกลจาก ที่แคมป์ไม่ได้หยุดกันมานี้
ไม่ไม่ไปตามหาหน่อยเหรอ
มันตามหาได้ที่ไหนแล้วช่วงกลางคืนเราจะไป ออกจากแคมป์เนี่ยมันไกลๆไม่ได้ เราไปดูฝั่งนู้นเนาะ
พี่หนุ่ม ไปไหนวะ
อืมเราไปไกลก่อนดูรอบๆดู ใช่ไหม
ไม่เจอ
อืม ไฟมันสว่างมากเลย เออ
ไม่รู้ว่ะ ไม่เจอว่ะเพื่อน
อืม คุณพี่หนุ่มน่าจะบอกก่อนนะ
อืม
ว่าไปไหนมาไหน
ไปไหนวะ
อืม อืม เนี่ยตรงต้องแบบนี้แหละเวลาเดินป่าต้องระวังแบบนี้ ไม่ได้พกมีดไปด้วยมีดก็ยังอยู่สองเล่มอยู่
อยู่วะ
อยู่สองเล่ม
เอาเราไม่พกมีดไปด้วยไปไหนวะพี่หนุ่มไปไหนวะ
นั่นเลย
พี่หนุ่ม
โอ้ นั่นมันแสงอะไรวะเนี่ย
ไหน
นู่นน่ะ
เออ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 
แสงอะไร ใช่ไหม
พี่ เออเจอเจออยู่ ไอพี่หนุ่มป่ะพี่หนุ่ม
ลองไปดูดิ
ใช่ป่ะ โอ้
เป็นล้มอะไร
เออ
เด็ดเหรอ
ฮะ
เด็ดเหรอ
อะไร
เด็ดเหรอ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เออ
อย่าเพิ่งเข้าไปใกล้ พี่หนุ่มใช่ไหม
ใช่ใช่พี่ไป
พี่ไปไหนมา
ไปธุระส่วนตัวมา
ฮะ
ทำธุระส่วนตัว
โอ้ยทำไมพี่ไปนานแท้
โอ้ท้องเสีย
โห
โอ้
ผมตื่นขึ้นมารอบแรกประมาณห้าทุ่มอ่ะ
จริงๆพี่กลับมารอบนึงแล้ว
ใช่เหรอ
อืม ไว้เราก็นึกว่าใครเรียกระวังแทบตาย
อ๋อโอ้ทำไมพี่ไปเข้าไกลแท้
ไม่ไม่รู้เลยก็ ทำเจ้าส่วนตัวต้องต้องเข้าไกลหน่อย
โอ้โห
โอ้ยเราก็นึกว่าใครต้องดิด
อืมอ๋อผมตื่นขึ้นมาประมาณห้าทุ่มครึ่งอ่ะ
อ่าตอนนั้นนะพี่พี่
พี่ไปแล้วเหรอ
ใช่ที่ไปก่อนหน้านั้นประมาณสิบนาทีแล้ว
เหรอผมตื่นห้าทุ่มครึ่งก็ผมดูเออไม่ไม่เอะใจอะไร
ใช่ เออไปกินอะไรมา
ผมก็จะรอพี่ไงผมก็เผลอหลับไปรอบหนึ่งปั๊บผมตื่นมาตีหนึ่งปั๊บนี้ผมไม่เห็นพี่ ผมเครียดพี่ลง
พี่ได้ยินเสียงเรียกนานแล้วพี่ก็ไม่มั่นใจใช่บอกว่า
อืม
ดังมาแต่ไกล
อืม
เราก็ตกใจเลย
โหยเราก็คิดว่าพี่หนุ่มหลงป่าไปที่ไหน
โอ้ย ตรงนี้นี่อืม
อืม โหทำอย่างนี้
ไปเป็นชั่วโมงเลย
อืมก็ก็มาแล้วรอบหนึ่งอ่ะตอนตอนแรกอ่ะ
อ๋อพวกผมหลับอยู่ใช่
ใช่ตอนกลับมา
อืม
กลับมารอบแรกก็หลับอยู่ก็เห็นว่าหลับอยู่เลยไม่ปลุก
อืม โอ้โห
ก็ ไม่มีอะไร
คือตอนนี้เนี่ยพี่หนุ่มก็กลับมาในแคมป์แล้วนะซึ่งผมเนี่ย
ครับ
ตกใจมากเลยนะพูดตรงๆว่าตกใจมากเลยคือครั้งแรกเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยเออไม่เอะใจเท่าไหร่นะไม่เอะใจว่าพี่หนุ่มคิดว่าเออนั่นแหละผมก็คิดว่าไปทำธุระส่วนตัวนั่นแหละแต่ รอบสองเนี่ยที่ผมตกใจคือ มัน ไม่เจอพี่หนุ่มแล้วอย่างเงี้ย
เออมันนานเกินไปใช่ไหม
เออมันนานผมคิดว่ามันนานเกินไปนะแล้วก็ผมก็เลยตกใจนิดนึงนะครับแล้วก็ไปเรียกอาจารย์เชนมา
ครับ
แต่ผมเนี่ยงงที่ผมเรียกพี่หนุ่มตั้งหลายรอบนะพี่หนุ่มบอกว่าเสียงผมเนี่ยเบามาก
อืม
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะเสียงเบามาก
ครับ เสียงเบาแล้วก็ผมยังจะไม่ขานรับจริงๆแล้วกันอยู่ในป่าได้ยินเสียงคนเรียกเราเนี่ยเราอย่าไปขานรับตรงๆนะครับ
อืม
เราต้องดูให้มั่นใจก่อนว่าคนเสียงที่เรียกเราเนี่ยเป็นคนจริงๆแล้วก็เป็นเพื่อนของเราจริงๆนะครับ
อืม
เราถึงขานรับได้นะครับ
อืมก็มันก็มีข้อดีข้อเสียแต่พี่หนุ่มเนี่ยไม่ได้เผลอบอกพวกเราไว้ก่อนนะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยตกใจกันหน่อยนะครับ
อืมครับ ครับผม ครับผมก็เห็นว่าหลับกันอยู่ก็เลยเกรงใจไม่อยากไม่อยากปลุกนะครับ
อืม อืมเป็นไรท้องเสียแล้ววันเนี้ย
อืมท้องเสียแล้วกลิ่นก็กลิ่นปกตินะ
อืม หลายรอบแล้วเลยพี่หนุ่ม
อืม โอ้หลายรอบมากแต่ว่ากลับมาแคมป์รอบนึงแล้วแหละกลับมาก็อาจารย์ดิดอาจารย์เชิญกำลังนอนอยู่ก็ยังไม่ปลุกอยู่ดี
อืม อืม อืม
อืม
อ๋อโอเคก็ยังโชคดีนะที่พี่หนุ่มเนี่ยไม่ได้หลงทางหรือว่าไม่ได้ไปแบบเลยเถิดไปที่อื่นนะคือก็ยังโชคดีนะโอเคเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราก็จะพักต่อแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่หนุ่มไปท้องเสียนะไปข้างหน้าก็สะกิดบอกสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะ
ครับ ได้ได้ได้
โอเคครับผมเดี๋ยวฟันดีต่อครับ
ไม่ต้องเกรงใจนะพี่สะกิดเลย
ได้ได้ได้
สะกิด ไม่ตื่นเอ่อเขย่าเลยพี่
อืม
หรือไม่ตัดเชือกเลยพี่
อืม อืม
อืม
อืม
ทีนี้ก็มีป่วยกันบ้างอะ
คือสายมันโคตรร้อนเลย
เนอะ สายนี่อยากลงน้ำเดียวเลย อืม ผมว่าอ่อนเหลือแล้ว
เช้านี้นะพวกเราทั้งสามคนเนี่ยก็เก็บข้าวของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยผมบอกเลยว่าเมื่อคืนเนี่ยบรรยากาศดีมากเลยนะทุกคนจะมีลมเนี่ยพัดแบบตลอดทั้งคืนเลยแล้วก็ยามเช้าๆแบบนี้ก็ยังมีลมพัดนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งเช้าเนี่ยเราก็จะออกสายกันนิดหนึ่งนะเพราะ
เพราะว่ารอเอ่อดิดนี่แหละตื่นสายครับเมื่อคืนนอนระแวงครับผมกลัวพี่หนุ่มจะหายที่นี้
อ๋อ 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 อืม
เฝ้าทั้งคืนเลย
อ๋อ
โอ้โหไม่ได้หรอก
อืม
ก็กลัวจะหายอีก
โอเคครับทุกคนยังไงก็วันนี้ก็จะขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วก็รอติดตามดูว่าคลิปหน้าเนี่ยเราทั้งสามคนเนี่ยจะไปที่ไหนหรือว่าจะทำอะไรก็
อือฮึ อืม ครับ
รอติดตามดูได้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ